แฉไป ร้อง ทุกข์กล่าวโทษไปต้องคุณอัจฉริยะครับบุคคลท่านนี้ต้องบอกจริงๆนะครับว่า ออกมาแฉอย่างเดียวไม่เท่าไหร่ครับแฉเสร็จแล้วร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีด้วยล่าสุดนี้นะครับอัจฉริยะจี้ปปง.ให้พลตำรวจตรีเอกลักษณ์หยุดปฏิบัติหน้าที่หวั่นแทรกแซงคดี อัจฉริยะลุยร้องปปง.สอบวินัยร้ายแรงพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ขอมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติงานเกงนะครับแทรกแซงการตรวจสอบหลังเอี่ยวเว็บพนันลักรถของผู้กำกับโจ้ วันที่นะครับ7 เมษายนเวลา 15 นาฬิกาสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ายื่นหนังสือนะครับต่อนางสาวสุปานีสถิตชัยเจริญผอ.กองความร่วมมือและพัฒนามาตรฐานในฐานะรองโฆษกของปปง.เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีที่พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศรองเลขาธิการปปง.เรียกรับสินบนจากเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ kingpin88.com รวมทั้งขอให้มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ราชการเพราะอาจใช้ตำแหน่งหน้าที่เข้าไปแทรกแซงคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง นายอัจฉริยะกล่าวว่าวันนี้นะครับมาร้องขอให้ทางปปง.ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะครับหลายประเด็น 1. กรณีพลตำรวจตรีเอกลักษณ์และนางชลดาลิ้มสังกาศภรรยาเนี่ยร่วมกันฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์ 2. ดำเนินการตรวจสอบวินัยร้ายแรงเกี่ยวข้องกับถุงเงิน 6 ล้านบาทซึ่งพลตำรวจตรีเอกลักษณ์อาจจะอยู่หรือไม่อยู่ในวันเกิดเหตุแต่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าของเว็บพนันมีความเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่หรือไม่เบื้องต้นทราบว่ามีสอบปากคำพยานนะครับหลายรายพบว่ามีบุคคลให้การเท็จ 3. กรณีการเรียกรับสินบนจากเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะครับจำนวนเงิน 560,000 บาทและ 4. ร่วมกันลักทรัพย์รถยนต์ของผู้กำกับโจ้ คดีลักรถผู้กำกับโจ้มั่นใจว่าร่วมกันกระทำความผิดแน่นอนและหลักฐานไฟล์วิดีโอของบุตรชายเขาก็ยืนยันว่ารถคันที่พลตำรวจตรีเอกลักษณ์นำป้ายทะเบียนไปใส่รถเบนซ์เป็นทรัพย์สินของผู้กำกับโจ้และลูกชายก็ยอมรับขายรถไปจริงโดยมีทนายฟาร์ม2คนที่พลตำรวจตรีเอกลักษณ์จ้างวานจัดหาราคา 8.5 ล้านบาทโดย 6 ล้านบาทได้รับไปแล้วขณะที่ 2.5 ล้านบาทไม่แน่ใจว่ามีการจ่ายไปหรือยัง นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ในฐานะรองเลขาธิการปปงเนี่ยแต่มีส่วนเกี่ยวพันกับคดีต่างๆสมควรลาออกจากปปงและมาต่อสู้ตามขบวนการยุติธรรมซึ่งตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2564 และตามหนังสือสำนักงานกพ.ที่นร 1011/ วแหวน 4 ลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เรื่องการกำชับให้ใช้มาตรการทางการบริหารแก่ข้าราชการที่มีพฤติการเข้าข่ายกระทำผิดร้ายแรง ผู้ใดต้องหาคดีอาญาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเพราะอาจจะใช้ตำแหน่งหน้าที่เข้ามาแทรกแซงหากพ้นมลทินค่อยกลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ เมื่อถามว่าในกรณีที่รองเลขาธิการปปงยังปฏิบัติหน้าที่อยู่เกรงว่าจะไม่ได้รับการตรวจสอบหรือไม่นายอัจฉริยะกล่าวว่าตนเชื่อมั่นในการทำงานของบอร์ดปปงและไม่ขอก้าวล่วงแต่สิ่งสำคัญทั้งหมดขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะออกมาปราบปรามการทุจริตของข้าราชการจริงจังหรือไม่และอยากขอให้เจ้าหน้าที่ปปงลุกขึ้นสู้ในเรื่องนี้ด้วยเพราะถ้าระดับบริหารไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเช่นนี้มันนะครับก็สามารถใช้ตำแหน่งแสวงหาผลประโยชน์ได้ นายอัจฉริยะทิ้งท้ายด้วยว่าภายในสัปดาห์หน้าตนจะเดินทางไปร้องเรียนต่อสำนักงานปปช.เพื่อขอให้ตรวจสอบในประเด็นความร่ำรวยผิดปกติของพลตำรวจตรีเอกลักษณ์และบุตรชายที่เป็นนายตำรวจและจะไปร้องให้อัยการสูงสุดนะครับเร่งรัด ตรวจสอบสำนวนคดีคิงพิน 88 ของพนักงานอัยการเนื่องจากดองมา2 ปีแล้วด้านนางสาวสุปานีเผยว่าปปง.มีระเบียบในการตรวจสอบพิจารณาตามขั้นตอนทั้งนี้พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ยังคงมาปฏิบัติราชการปกติเนื่องจากในขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบซึ่งบางเรื่องอาจจะเกิดขึ้นนะครับตอนที่ยังไม่ได้รับตำแหน่งรองเลขาธิการปปง.คือไม่ได้อยู่ในหน่วยงานนี้หรือบางเรื่องอาจเกิดขึ้นในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบให้ครบถ้วน อันดับแรกนะครับ วันนี้เขาจะอยู่หรือไม่อยู่แต่ถ้ากระทำความผิดอาญาก็ต้องให้ออกจากตำแหน่งไปก่อนวันนี้จะบอกว่าอ๋อที่เขาทำน่ะ เขาไม่ได้อยู่ในปปง.เขาเพิ่งมาอยู่ที่ทำมาไม่เกี่ยวอย่างนั้นเหรอครับ ในเมื่อเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะทำผิดเมื่อไหร่กี่ปีที่ผ่านมา และตอนนี้มาอยู่ในหน่วยงานไหนก็ต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนชั่วคราวเพื่อทำการตรวจสอบว่าสิ่งที่ทำจริงหรือไม่จริงถ้าจริงถูกต้องไหมก็ต้องดำเนินคดีไม่จริงก็กลับมารับราชการใหม่แค่นั้นเองจะมาอ้างแบบนี้ว่าเอ้ยสิ่งที่ทำมาก่อนที่จะเข้ามารับนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของปปง.แบบนั้นเหรอครับและอีกอย่างนึงครับคดีเนี่ยคิงพิน 88เนี่ย2 ปีแล้ว อยากจะถามว่า ท่านอัยการทำอะไรอยู่ครับ2 ปีแล้วไม่มีการคืบหน้ามันเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าคนที่อยู่ในสำนวนคดี เป็นเมียของ รองเลขาปปงหรือเป็นนะครับภรรยาของพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศ เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยต้องเอาคดีไว้รอให้หมดอายุฟาร์มหรือยังไงครับท่านอัยการ อันนี้คือสิ่งที่มันเห็นได้ชัดนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือความผิดชัดเจนมากๆที่พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศเนี่ย นะครับนั่นก็คือเรื่องของรถของผู้กำกับโจ้เพราะนะครับพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศเองออกมายอมรับเองครับ ว่ามีการขายรถของผู้กำกับโจ้จริงและเอาเงินไปให้แฟนสาวของผู้กำกับโจ้อันนี้ก็แสดงว่าเป็นชัดเจนแล้วว่ามีการเอารถของผู้กำกับโจ้ไปขายจริงและที่สำคัญจะบอกว่าเอ๊ะทนายความแฟนสาวของผู้กำกับโจ้เป็นคนมาขอร้องให้ขายไม่เกี่ยวครับเพราะรถมันเป็นชื่อของผู้กำกับโจ้ ทนายความหรือแฟนสาวไปเกี่ยวอะไรครับคุณจะอ้างว่าสองคนเนี้ยเขามาให้คุณช่วยในการขาย ในเมื่อรถมันเป็นชื่อของผู้กำกับโจ้แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผู้กำกับโจ้มอบอำนาจให้กับน้องสาวคือคุณจูน เป็นคนดำเนินการเรื่องรถนะครับในการขายรถในการรับเงินแต่วันนี้คุณบอกคุณขายได้คุณกลับเอาเงินไปให้แฟนผู้กำกับโจ้มันเกี่ยวกันไหม มันไม่เกี่ยวกันเลย มันฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้นแต่ถ้าวันนี้นะครับคุณขายนะครับเขามาให้ช่วยให้คุณขายพอคุณขายเสร็จแล้วคุณเอาเงินไปให้น้องสาวผู้กำกับโจ้อ่ะโอเคอันเนี้ยสมเหตุสมผล เพราะอะไรครับเพราะผู้กำกับโจ้เป็นคนมอบหมายให้กับน้องสาวดำเนินเรื่องของรถไม่ว่าจะเป็นขายเป็นรับเงินในการขายให้น้องสาวเป็นคนดำเนินการแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาฝากให้คุณขายคุณก็ขายขายเสร็จก็ต้องเอาเงินมาให้กับน้องสาวผู้กำกับโจ้ แต่วันนี้คุณบอกว่าคุณขายเสร็จนะครับทนายฟาร์มกับแฟนผู้กำกับโจ้ไปเกี่ยวอะไรครับทนายฟาร์ม เป็นทนายฟาร์มของผู้กำกับโจ้แล้วจะทำอะไรก็ได้เลยครับจะเอารถมาขายก็ได้เลยครับแล้วแฟนของผู้กำกับโจ้ผู้กำกับโจ้มอบอำนาจให้เหรอครับ เมื่อไม่ได้มอบอำนาจแล้วคุณขายรถแล้วเสร็จแล้วคุณเอาเงินไปให้แฟนผู้กำกับโจ้ มันไม่ใช่ครับอันนี้คือความผิดอย่างชัดเจนและเห็นอย่างชัดเจนว่าพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ก็ยอมรับเองว่าเอารถไปให้ลูกชายของตัวเองขายเท่ากับวันนี้คุณเอารถของผู้กำกับโจ้ไปขายจริง ไปขายจริงแล้วตอนนี้ผู้กำกับโจ้นะครับแจ้งฟาร์มนะครับ มอบหมายให้คุณอัจฉริยะแจ้งฟาร์มดำเนินคดี นั่นคือใครครับผู้กำกับโจ้คือเจ้าของรถในเมื่อพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ยอมรับว่าเอารถของผู้กำกับโจ้ไปขายจริงผู้กำกับโจ้แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วแบบนี้ยังไม่มีความผิดอีกเหรอครับ แบบนี้ยังต้องให้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแบบนี้เหรอครับ วันนี้ต้องเอาออกจากราชการไปก่อน ออกไปก่อนครับ ไปตรวจสอบให้เสร็จก่อนครับแต่ที่แน่ๆคือเข้าใจมันผิดเต็มๆอยู่แล้วอะเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ปฏิเสธว่าตัวเองไม่รู้เรื่องตัวเองไม่ได้เอารถไปขายเลยตัวเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับรถเลยอ่ะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันเนี้ยยอมรับเองว่าเป็นคนเอารถไปขายให้ลูกชายตัวเองเพราะลูกชายตัวเองเนี่ยนะครับซื้อขายรถมือสองอยู่แล้วให้ลูกชายตัวเองเอาไปขายขายได้ก็เอาเงินไปให้กับทนายไปให้กับแฟนสาวของโจ้ นั่นมันคือผิดเต็มๆเพราะรถมันเป็นชื่อของผู้กำกับโจ้และผู้กำกับโจ้มอบอำนาจให้กับน้องสาวของผู้กำกับโจ้นั่นก็คือคุณจูนเพราะฉะนั้นถ้าขายรถมาได้เงินมาต้องเอาเงินมาให้น้องสาวคุณจูนนั่นคือคุณบริสุทธิ์ใจแต่วันนี้คุณบอกว่าคุณเอาเงินได้มาทั้งหมด เอาไปให้น้องสาวไปให้แฟนสาวของคุณโจ้ กับของผู้กำกับโจ้และที่สำคัญ จากข้อมูล ที่มีเสียงสนทนาผู้ชายคนหนึ่งสนทนากับคุณชูนน้องสาวของผู้กำกับโจ้มันก็ไม่ใช่ เขาไม่เคยได้เงินเลย นี่คืออะไร แล้วคุณเอาแบบนี้นะครับแล้วเจ้าหน้าที่แบบนี้ปปง.ยังจะให้ทำงานอยู่อีกเหรอครับผมถามหน่อยครับคุณไม่ละอายใจมั้ยเหรอครับวันนี้คุณกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแต่คุณกำลังทุจริตต่อหน้าที่แบบนี้ ละอายใจบ้างนะครับ และปปง.ถ้าวันนี้คุณยังมีความ เที่ยงตรง และตรงไปตรงมาคุณต้องให้นะครับพลตำรวจตรีเอกลักษณ์เนี่ยรองเลขาธิการออกจากราชการเอาไว้ก่อน ไม่ใช่ยังให้อยู่ในราชการแบบนี้นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ที่ประชาชนเห็นการทำงานเพราะอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับปปง.สอบปปง.ก็ได้ปปง.สอบกันเองอะไรกันเองประชาชนไม่เคยเชื่อถือในการสอบกันเองเพราะสอบกันเองไม่เคยผิดสอบกันเองถูกต้องตลอดนี่คือระบบราชการที่ประชาชนอย่างพวกผมเบื่อนักเบื่อหนาและไม่อยากได้เมื่อไหร่คุณจะปรับปรุงการทำงานของพวกคุณทันทีคุณไม่ต้องมาบอกว่าให้ประชาชนเชื่อมั่นการทำงานของพวกคุณแต่คุณจงทำให้เห็นทำให้ประชาชนเชื่อมั่นให้ได้ไม่ใช่มีแต่น้ำลายพูดไปวันๆว่าจงเชื่อมั่นหน่วยงานราชการเถอะฝากไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ